สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 725 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องปัญญาพระเครื่องมงคล EP ที่ 725 กันนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะแท้ๆเดิมๆทั้งงานสายประกวดนะคะ มีมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นหมายเลข 10 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบหนาๆให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำค่ะ ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสภณหลวงปู่ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 ค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ พระสมเด็จหมายเลขที่ 18 นะคะ แจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ปล่อยราคาแบ่งปันเบาๆนะคะ ให้พี่ได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ พี่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ สนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ หรือท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขที่ 19 นะคะ พระงานสายประกวดนะคะพี่องค์สวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษนะคะพี่พิมพ์นิยมนะคะ มีเข็มปี 2500 เนื้อทองแดงกระไหลทองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะนี่ค่ะบล็อกท่านเต็มนะคะ ลายเส้นคมเลยนะคะ พี่ๆให้ทานกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลข 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 22 ก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขสายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหน ไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่ 1 ขอเปิดด้วยนะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งนะคะ ก้นทองของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆนี่ค่ะหน้ากิ่งท่านเต็มนะคะจมูกนะคะ ลายเส้นขีดนะคะพี่ๆนี่ค่ะใบหูนะคะ องค์ท่านเต็มเลยนะคะ เป็นฐาน2ชั้นนะคะพี่ๆแล้วก็เป็นก้นทองด้วยนะคะ ตรงใต้ก้นนะคะพี่ๆก็จะเป็นยันนะคะ ยันนะนะคะนี่ค่ะยันอักขระท่านชัดนะคะ กิ่งของหลวงปู่โต๊ะค่ะหลังยันนะนะคะพี่ๆท่านใดรับองค์นี้นะคะ พระกิ่งปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ วันนี้ 450 พอค่ะพี่ๆ 450 พอวันนี้นะคะ ให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลข2ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญนะคะ เหรียญรุ่นเราสู้นะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปี 2520 นะคะ จะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญรุ่น ของหลวงปู่แหวนนะคะพี่ๆเป็นรุ่นเราสู้นะคะ แหวนหลวงปู่หมุนปู่แหวนนะคะ สุจินโนค่ะ นี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดมาพร้อมหูห่วงเลยนะคะ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะคะพี่ดูหน้าเหรียญนะคะ นี่ค่ะ ลายเส้นคมลึกมากๆเลยนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่เก็บได้เก็บนะคะ เหรียญหายากนะคะ ท่านได้รับปล่อยให้เลย 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรุ่นเราสู้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ยันท่านเต็มเลยนะคะ พร้อมหัวห่วงค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข3ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆวัดระฆังนะคะ กรุงเทพนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะนี่ค่ะพี่ๆดูนะคะ เสียนแหลมๆทะลุซุ้มงดงามเลยนะคะ อกท่านเต็มฐานท่านเต็มค่ะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยเลยค่ะพี่ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดได้ไปนะคะ พร้อมใช้งานบูชาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ องค์จริงสวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะพี่ๆนี่ค่ะ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะคะ 450 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ๆท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้แนะนำเลยนะคะ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะฐานท่านเต็มเลยนะคะ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์เต็มนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ เก็บได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้ท่านได้รับปล่อยให้เลย 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ เนื้อทองแดงค่ะนี่ค่ะ หน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ให้ไว้ให้ทันกันค่ะ ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปี 2519 ค่ะ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ ท่านเด่นเรื่องเสือนะคะพี่ๆองค์นี้ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่6ค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็น10ทิศของหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะมีหลายพระองค์เลยนะคะเป็นพระกุเดิมๆเนื้อสำริดเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะองค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดหากท่านใดนะคะเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธานะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะคะปล่อยแบ่งปันค่ะที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะพี่ๆเนื้อกุเก่าเดิมๆเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆมาพร้อมสร้อยเลยนะคะให้ทันกันนะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะได้มาอย่างไรขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาในสภาพเดิมๆเลยนะคะพี่หนูไม่ถอดสร้อยนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะได้แบ่งปันมานะคะพระพร้อมสร้อยเลยฉะนั้นวันนี้ขอปล่อยให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะนี่ค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะฐานดอกบัว2ชั้นค่ะพี่ๆนี่ค่ะดอกบัวเต็มเม็ดทุกเม็ดเลยนะคะคาบไข่ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ เนื้อเก่าเดิมเลยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกับน้องเลยนะคะไม่พลาดนะคะพี่พร้อมสร้อยไปเลยนะคะแล้วก็เลี่ยมกรอบให้ค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ด้านหลังก็องค์เต็มค่ะพี่ๆนี่ค่ะมีคาบไข่ขึ้นตามองค์พระเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพร้อมสร้อยเลยนะคะ ท่านใดรับเส้นนี้นะคะท่านใดรับเส้นนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะเส้นนี้ที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ700 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์เต็มนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะ นี่ค่ะพร้อมสร้อยไปเลยนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะแจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะรายการนี้ขออนุญาตปล่อยคู่ให้เลยนะคะปล่อย เป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะพร้อมหัวห่วงค่ะพี่ๆได้ไปนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตปล่อยคู่ให้เลยนะคะคู่นี้ท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะที่550 บาทพอค่ะพี่ๆ550 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจนะคะเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ นี่ค่ะปล่อยคู่ให้เลยนะคะให้ทันนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อทวดนะคะเม็ดแตงค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดตัวทอใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะตัวทอท่านชัดนะคะ ตัวทอใต้ฐานพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังหนังสือค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเนื้อเปียกทองค่ะ นี่ค่ะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อผิวพระท่านชัดนะคะ สายหลวงพ่อทวดนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบหนาๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำหนาๆพร้อมหูห่วงเลยนะคะพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสภณหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะคะองค์นี้ปล่อยให้เลยค่ะพี่ๆที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นเลี่ยมจิวเวลรี่งดงามเลยนะคะคุณท่าน ด้านหลังนะคะเป็นปี07ค่ะรุ่นแรก10 ทอสร้างถวายนะคะเหรียญนี้ท่านได้รับปล่อยให้เลย450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆวัดดอนยายหอมรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆเป็นเลี่ยม กรอบลงยาด้วยนะคะพร้อมห่วงค่ะนี่ค่ะเนื้อทองแดงนะคะหน้าตาเหรียญท่านชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลายเส้นคมๆเลยนะคะพี่ๆเก็บได้เก็บนะคะหลวงพ่อเงินนะคะแบ่งปันให้ที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะพี่วันนี้นะคะส่งท้ายสิ้นเดือนกันแล้วนะคะท่านใดว่างนะคะเข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะนี่ค่ะรุ่นสุดท้ายนะคะหลวงพ่อเงิน วัด ดอนยายหอมนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆเป็นเหรียญปี17นะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นสร้อยนะคะพี่ๆอีกหนึ่งรายการนะคะ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อกันวัดพญาตการามเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะมาพร้อมสร้อยเช่นกันค่ะขอแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะองค์พระพร้อมสร้อยเลยนะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ได้รับเหรียญไม่พอนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ เหรียญพ่อกันวัดพญาตการามอยุธยานะคะ ท่านใดสนใจนะคะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะ วันนี้แบ่งปันนะคะให้ท่านได้เช่าบูชากันนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมสร้อยเลยนะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ600 บาทนะคะหากสนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นองค์หล่อโบราณนะคะ รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่ๆรูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานอักขระไว้ว่าหลวงพ่อเดิมมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยให้ที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ เลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ พร้อมห่วงค่ะ องค์หล่อโบราณของหลวงพ่อเดิมนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 15 ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์หล่อโบราณเช่นกันนะคะพี่ๆองค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัด ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อไสวหรือเปล่านะคะ องค์นี้ค่ะ ท่านใดรับนะคะ ปล่อยให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆองค์นี้หนูลืมชื่อไปแล้วนะคะ ต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ หากท่านใดพอรู้จักนะคะศรัทธานะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข 16 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะพี่ของหลวงพ่อคล้ายค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อคล้ายนะคะ องค์หล่อโบราณนะคะพี่ๆหลวงพ่อคล้ายพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆดูค่ะเลี่ยมให้นะคะหนาๆเลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะ แบ่งปันให้ที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 17 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันนะคะ องค์นี้องค์ลงรักปิดทองค่ะพี่ๆดูคราบผิวพระองค์เดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะ คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ เลี่ยมกันน้ำนะคะ องค์นี้ท่านใดรับนะคะ ปล่อยให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านนะคะ หากสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ พี่ๆพอลดได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 18 ค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงขาวนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ลายเส้นลายผิวนะคะ แตกตามธรรมชาติเลยนะคะนี่ค่ะฐานนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พี่ปล่อยให้เลยที่ 450 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ พี่ๆได้องค์นี้ไปนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมค่ะ ท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธาองค์นี้เก็บได้เก็บนะคะ นี่ค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ พี่ๆ 450 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ 19 วันนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมมีเข็มนะคะ ปี 2500 เนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะพี่ๆนี่ค่ะองค์สวยมากๆเลยนะคะ สวยตรงตามรูปได้รับรางวัลนะคะพี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศใบรับรองไปเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ องค์นี้นำไปเลี่ยมสวยๆได้เลยนะคะพี่ๆไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวน้องให้ชมกันค่ะ นามบัตรนะคะพี่ด้านหลังนะคะมี QR code นะคะพี่ๆสามารถสแกน นี่ค่ะตรงนี้พี่ๆสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลองค์พระรายละเอียดรายการนี้นะคะ ให้พี่ๆได้พิจารณาอ่านกันได้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญพระลีลาฉลอง 25 ศตวรรษนะคะพี่รายการนี้นะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นท่านใดได้ไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะขึ้นข้อมูลองค์พระเป็นรายการนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะสนใจหมายเลขที่ 19 รายการนี้ค่ะ ปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 800 บาทเท่านั้นค่ะ 800 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มี 1 องค์เท่านั้นนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ อยู่ในถุงซีลแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่ๆถึงมือพี่ๆในสภาพสวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะ เหรียญงามนะคะนี่ค่ะลายเส้นขอบตัดท่านชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ต่อโค้ดงามๆเลยนะคะพี่ๆไม่พลาดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นพิธีใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะหารับชมกันได้ยากนะคะ เนื้อนี้สวยมากๆค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะ วันนี้นะคะ หลุดมาเพียงแค่1องค์เท่านั้นเลยนะคะ อยากให้พี่ๆได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หมายเลข 19 นะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆ800 บาทพร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ รูปภาพชัดๆเลยนะคะ รายละเอียดองค์นี้เลยนะคะ ท่านใดรับ 800 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรวัดโคสิตารามนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นหลังหนุมานนะคะ ปี 2521 ค่ะ หลังหนุมานปี 2521 พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันค่ะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 21 ค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อพัดค่ะพี่ๆดูนะคะนี่ค่ะ เส้นสายฝนนะคะ วิ่งคมๆเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ วัดห้วยด่วนนะคะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อำนาจโชคลาภบารมีนะคะเหรียญนี้ท่านได้รับนะคะ พร้อมเลี่ยม400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่หน้าตาเหรียญท่านเต็มเลยนะคะ บล็อกสวยๆนิยมเลยนะคะ รายการนี้พร้อมเลี่ยม400 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 22 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยพระขุนแผนรายการนี้ค่ะขุนแผนกระเบื้องเคลือบมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ขุนแผนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะ องค์สวยนะคะพี่ๆไม่มีแตกหักนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลย ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ